ครับสวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วนะครับ กับช่องชาปัญญาฟาร์ม Channel นะครับช่องวิถีของคนเลี้ยงงัวนะครับวันนี้มีขอแนะนำ สำหรับเกษตรกรผู้คิดสิเลี้ยงงัวนะครับผู้ผู้ ผู้ที่คิดว่าสิเลี้ยงงัวใหม่นะครับเพราะว่าช่วงนี้ราคางัวมันลงนะครับมันน่าซื้อเลี้ยงน่าซื้อเก็บนะครับสำหรับ ผู้ที่สิซื้องัวไปเลี้ยงชาปัญญาฟาร์มก็มีขอแนะนำนะครับว่า ถ้าสมมุติว่าเราจะซื้อบราห์มันนะครับก็เบิ้งหลังจากที่เฮาเบิ้งโครงสร้างเขาแล้วล่ะก็ว่าอ้วนท้วนสมบูรณ์ว่าเฮามักนะครับแต่ถ้าเป็นบราห์มันก็หูยาวบ่เลยปากจังซี่นะครับ แต่ก็แข้งขาหนานะครับ แข้งขาหนาเขาก็สิมีค่อนข้างตรงนะครับมีคอคอบ่บวมคอ บ่เบี้ยวนะครับรวมถึงถ้าเป็นคนเนี่ยครับคันว่าขาก็คือขาตรงนะครับคันเป็นคนก็สิเป็น ขาบ่โค้งนะครับสิเป็นขาบ่โค้งแต่แห่งแอดมินเนี่ยขาโค้งนะครับ รวมถึงกีบเท้านะครับกีบเท้าคู่หน้าคู่หลังเนี่ยครับกะสีบ่บิดบ่แตก และกะสีมันสองข้างมันสีซ้ำกันนะครับ กีบเท้ากีบเท้าสองข้างมันจะเท่ากันนะครับหรือว่ามันไม่ไม่ห่างไม่ต่างจากกันมากนะครับพี่น้องครับ นะครับข้าวนี้กะ อันสมมติว่า นมมานี่ครับ นมกับสีมีซีเต้านะครับ นมสีนมสีซีเต้านะครับนมนมก็สิเป็นซีเต้าครบนะครับ บ่ ตีบ่เป็นติ้งนะครับบางตัวอาจจะมีติงเป็นเต้าที่หาก็ได้นะครับบางตัวอาจมีติงเป็นเต้าที่หานะครับ แต่ก็สะดือก็ไม่หย่อนไม่ยานจนเกินไปนะครับ มากะสิข้างหลัง ก็สิเป็นหางบ่ดอกบ่แซมนะครับสิเป็นหางบ่ดอกบ่แซมนะครับโคนหางใหญ่จังซี่นะครับโคนหางใหญ่ แต่ แล้วก็ถ้าเป็นนี่ก็คือหลังเปเลดครับ ก็สิเป็น แต่ผู้ดีซื้อไปเลี้ยงนะครับก็สิ หลังเปเอเลดนะครับหลังเปเอเลด ได้แห่งคอที่คอที่ สำหรับมือใหม่นะครับนอกจากที่เราดูตำหนิไปแล้วนะครับตำหนิทุกคนก็อาจสิพ่อทราบกันแล้วนะครับมันก็คือกันเบิดแหละครับ แล้วคอที่ ชาปัญญาฟาร์มอยากแนะนำ สำหรับผู้ที่สิ อยากได้งัวไปเลี้ยงนะครับ สิไปเริ่มเลี้ยงงัวเนี่ย สำคัญสุดเลยนะครับเฮาบ่มีประสบการณ์นะครับเฮาบ่มีประสบการณ์ในการเลี้ยงงัวสำคัญสุดเลยคือ งัวที่เฮาซื้อไปต้องบายได้นะครับต้องบายได้ คือคันบายบ่ได้ มันยากนะครับมันยากสำหรับการเลี้ยงนะครับมันต้องบายได้นะครับงัวครับ มันจะค่อยสิ คุ้นมันจะค่อยสิฮู้จักความนะครับยามเฮาไล่ยามเฮาเอื้นมันจะค่อยสิมานะครับมันจะค่อยสิเลี้ยงง่ายนะครับคัน คันเป็น บายบ่ได้นี่ ตัวใดบายบ่ได้มันตาขวางละงางใส่เฮาเลยเด้อครับตาขวางละงางคันยามเขานี่เขาสิสั่นหัว มันสิสั่นหัวมันพร้อมสิเดือเฮาพร้อมสิส้นเฮาตลอดนะครับคันสำหรับมือใหม่ จังสั่นจะซื้อไปเลี้ยงนะครับ พี่น้องครับแต่ถ้าเป็นผู้โปรแล้วนะครับว่าโอ้ตัวนี้มักตัวนี้งามแท้ครับแม่นให้แม่นมึนก็คือว่าเอาอยู่จังสั่นเลี้ยงได้นะครับพี่น้องครับแต่มือใหม่ผมบ่แนะนำเลยนะครับ มือใหม่นี่ต้องเอางัวที่บายได้นะครับบายได้ก็คือเราสัมผัสได้รูปได้นะครับ สัมผัสได้รูปได้บ่หืดบ่หัดเข้านะครับ อันนี้ก็เป็นแม่เฒ่าค้ำคอกครับแม่เฒ่าค้ำคอกนี่ครับตัวนี้ครับ ตัวนี้ โอ้ กสิมี หกร้อยโลเจ็ดร้อยโลได้เลยนะครับอาจสิฮอดนะครับอาจสิฮอด หกร้อยเจ็ดร้อยโลได้นะครับแม่เฒ่าค้ำคอกตัวนี้อายุสิบห้าปีนะครับให้ลูกมาแล้ว ให้ลูกมาแล้วประมาณเจ็ดแปด แปดเก้าตัวประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ก็ขึ้นเป็นสัตว์แล้วนะครับแต่ก็ยังบ่ทับนะครับ เพราะว่าเป็นสัตว์ยังบ่ชัดเจนนะครับก็เลยยังบ่ทับนะครับก็อ้วนท้วนสมบูรณ์คักครับแม่เฒ่านะครับแต่แม่เฒ่าของเฮานี่มันเป็นแม่เฒ่าค้ำคอกนะครับเฮาบ่ได้เฮาบ่ได้เฮ็ดไปให้เพิ่นแต่ที่แรกนะครับ กินเก่งกินเก่งมากครับแม่เฒ่าครับ มีคันโอ้ คันส่งโรงฆ่าสัตว์ก็สิได้หลายคือกันล่ะครับตัวนี้ครับ แต่ มีผู้เพิ่นมือใหม่มาขอ มาเห็นแม่เฒ่านะครับมันก็ใหญ่กว่าหมู่นะครับแม่เฒ่าครับเดี๋ยวผมลบให้นิดนึงครับ เพราะว่า มีเกษตรกรมือใหม่ที่เพิ่นมา เห็นงัวคอกเข้านะครับ มาเห็นแม่เฒ่ามันมันก็ใหญ่กว่าหมู่นะครับแม่เฒ่าก็ ห่างใหญ่กว่าหมู่สมบูรณ์กว่าหมู่นะครับตันเต็มกว่าหมู่ เพิ่นก็อยากสิขอซื้อนะครับว่าอยากขอซื้อไปเลี้ยงนะครับแต่ชาปัญญาฟาร์ม บ่ขายให้เพิ่นนะครับเพราะว่า คือโตแม่เฒ่าเนี่ย ล่าสุดลูกตัวสุดท้ายคือมดลูกออกนะครับ พอคลอดลูกแล้วมดลูกออกนะครับต้องได้ให้หมอมาจับ ขึ้นแล้วก็เย็บให้นะครับเฮากับบ่ตัวขายนะครับเพราะว่า การซื่อสัตย์ต่ออาชีพนะครับการซื้อการซื้อขายเขาต้องซื่อสัตย์นะครับ มดลูกมันออกนะครับแล้วเป็นเป็นมือใหม่นะครับแล้วถ้าเทิงงัวเฒ่าน้ำแล้วนะครับคันแม่นเอาไปก็สิส่งลูกงามๆอีกแค่โตสองโตนะครับก็เลยบ่ขายให้เพิ่นนะครับเฮาก็เลยเอาไว้ให้ ทับในฟาร์มเฮานะครับคันสิ้นอายุไขใกล้สิไปแล้วก็สิค่อยสิอาจสิส่งโรงฆ่าสัตว์นะครับคันส่งบ่ทันคันเขาตายเลย ก็สิ ฝังก็ละครับพี่น้องครับ แล้วก็ใหญ่กว่าหมู่สมบูรณ์กว่าหมู่ครับแม่เฒ่า ครับคัน พวกสายเลือดร้อยมันสิบายง่ายนะครับมันสิบายได้สุโตนะครับ เขาเจ้าก็สิบายได้สุโตบ่แม่นว่าผมเลี้ยงแล้วเอาหญ้าให้มันกินซุมื้อแล้วมันสิคุ้นสิบายได้นะครับบ่แม่นนะครับงัวครับ คือ แม่นผู้ บ่เคยเลี้ยงเขานะครับแม่นขันมาขัน ก็คืองัวมันก็ซ้ำมันก็สิสื่อสารกับคนได้คือกันนะครับบางที่ครับ ขันมาขันจิตใจบ่ดีบ่ได้เป็นคนฮักงัวบ่ได้นี่ขันเขามากะว่าสิมาทำลายเขาเขาก็อาจสิเขาสิรู้ลึกๆนะครับเขาก็สิบ่ให้บายนะครับ อย่าง ของผมเนี่ยก็บายได้แทบทุกตัวนะครับ ตัวที่บายบ่ได้ก็ <laughs> ตาดำครับ ตาดำบายได้ข้าวหนึ่งครับให้บายข้าวหนึ่งนะครับลูบได้น้อยหนึ่งแหละครับแล้วเขาก็สิงุนงิดเดี๋ยวสิ ใช่หัว หันหลังให้ก็เดือเฮาทันทีนะครับแต่ก็ฮอดยามนั้นคันฮู้ว่าเฮาสิหาให้กินก็บ่เดือเฮานะครับสิเดือเฮาเพราะว่าสิเดือเฮาแต่ยามเฮาบ่หาให้กินนะครับ ครับพี่น้องครับจังไดก็ มื้อนี้ก็มาพ้อกันใน อี พี สั้นๆนะครับพอได้แนะนำให้เบิ่งนะครับว่านอกจากสำหรับการ ที่เราคันเป็นมือใหม่นะครับคันเป็นมือใหม่คันสิซื้องัวไปเลี้ยงนะครับ อ่าทางชาปัญญาฟาร์มก็ขอแนะนำนะครับนอกจากลักษณะวัวที่ไม่มีตำหนินะครับ ก็ ให้พิจารณาเพิ่มเติมข้อที่ใหญ่ที่สุดนะครับว่า งัวเอามือใหม่นะครับ คันสิเลี้ยง ขอให้งัวตัวนั้นหูนะครับหูก็คือเฮาจับได้บายได้นะครับคันเฮาเอามือไปลูบไปนี่เขาเลียมือเลียหยังเขานี่นะครับก็ถือว่าอันนั้นแหละครับคือก็เป็นสัญญาณที่ดีว่างัวเขาหูจักคว่ำนะครับ เพราะว่าถ้ามันหูจักคว่ำมันเลี้ยงยากครับพี่น้องครับฮอดยามนั้นมันอาจสิเดือเฮาได้นะครับแม่นจูงเสียกมันก็สิวนเสียกมาใส่เฮาได้นะครับเพราะฉะนั้นก็ เป็นข้อหลักใหญ่นะครับสำหรับมือใหม่นะครับชาปัญญาฟาร์มก็ต้องขอฝากไว้นะครับสำหรับ อี พี นี้ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับชาปัญญาฟาร์มยินดีน้อมรับฟังทุกความคิดเห็นนะครับสำหรับ อี พี นี้ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนขอบคุณที่เข้ามารับชมครับสวัสดีครับ